อันนี้ที่เห็นนี่เอ่อเป็นไม้ปอนเอ่อจะเข้นะคะ เราเราถือว่าเราเก็บไม้ปอนจะเข้เนี่ยเอาไว้ได้หลายปีมาก
ต้องทิ้งไว้สักกี่ปีครับ
คืองี้ฮะ เริ่มต้นเนี่ยต้องประมาณสักห้าปี น่าจะดี แต่ถ้าได้อายุมากกว่านี้หกปีเจ็ดปีสิบปีนี่เยี่ยม
ให้ไม้มันแห้งให้มันเบา
ใช่
ครับ
พอพอเมื่อเรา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 เก็บไม้ปอนได้แล้วเนี่ย เอ่อสักสองปีนะครับเนี่ยแล้วเราก็ช่างก็ค่อยๆจะมาเนี่ย เนี่ย
อืม
ค่อยๆค่อยๆขุดเป็นเหมือนไม้ไอติมนะครับ
อืม
ค่อยๆขุดเป็นไม้ไอติม เพื่อที่จะระบายให้ให้ความ เขาเรียกอะไรนะ
เนื้อข้างใน
อ่า
ให้เนื้อข้างในมันยิ่งระบายออก
ใช่ใช่ใช่เนี่ย เนี่ยเราก็เก็บไม้ไม้ไว้ทั้งหมดอยู่อันนี้ก็เป็นช่างหนึ่งที่อยู่กับเรามานานเหมือนกันอันนี้ก็มีความเชี่ยวชาญเกี่ยวกับการทำจะเข้นะครับ อันนี้เป็นขั้นตอนก็คือการ การปรับโครงจะเข้ นะปรับปรับทรงละ อ่าเนี่ยปรับปรับจนมันได้ขนาดเนี้ย อ่าออกไปก่อน
ก็จะมีเป็นส่วนโค้งขึ้นมา
ใช่ ปรับปรับจนคือคือคือเต่าเนี่ยจะมีหน้าที่แต่เพียงแค่ว่าปรับให้แค่ได้ทรงนะนอกนั้นต้องเป็นมือล้วนๆอ่ะลองมาดูซิไอตอนที่ว่าปรับมือล้วนๆนะทำยังไง ตรงเนี้ยยังขุดต่อไม่ได้นะถ้าปรับเลยเนี่ยบิดทันทีเลย
อ่า
ปรับมือค่อยๆเลยฮะ ไปค่อยๆเนี่ยลองคิดดูดิกว่าจะได้ทรงอ่ะ
ต้องดูเรื่องความหนาบางด้วยใช่ไหมครับ
ความหนาบางเรามีเทคนิคก็คืออ่ะที่หนึ่งก็คือเขาจะเคาะ ช่างจะใช้ความรู้สึก
ก็ประมาณนี้ได้แล้ว
อ่าประมาณนี้ก็คือถ้าถ้าเป็นสูตรของดนตรีคือเสียงโดซอนโดซอนให้ได้คู่
อืม
นะโดเรมีฟาซอนคู่ห้า คู่ห้า
หนาไม่เท่ากันจากด้านใน
ด้านในด้านในแต่เมื่อพอพอเรามาทำอะไรเรียบร้อยแล้วเนี่ยเรามาปิดนมแล้วถ้าเรารู้สึกว่าเสียงมันยังไม่ออกเนี่ย เราก็ต้องมีเทคนิค เปิดท้องกันเลยล่ะมาวิจัยกันต่อว่าเอ๊ะมันหนาตรงไหนมันหนาไป
ทำไมทำไม อืม
นะครับเนี่ยดูสังเกตว่าความละเอียดของมันเห็นไหมฮะเนี่ยตรงนี้เสื้อในเนี่ยเดินยากมากนะต้องเดินยากมากให้มันเสมอเนี่ย
อืม ต้องให้มันคม
นี่คือกระบวนการที่อันนี้ละ ยังยังไม่ปิดท้อง เนี่ยเนี่ยข้างใน
คือ มีไม้ท้องไว้แล้วแหละแต่ยังไม่ปิด
ใช่ ใช่ แต่ว่าก็อยากแต่อยากขุดบางถ้าเกิดปิดปิดท้องแล้วเนี่ยปัญหาเลย
มันแก้ไม่ได้
อืม
อ่านี่ก็คือเราสามารถที่พูดว่ามันหนาไปเราก็สามารถที่จะอันนี้มาได้
ถ้าบางไปดัง
มันจะดังแบบบวมๆ
อื
ความคมชัดไม่มี
ม
อ่าหนาไปมันก็จะแหลมอย่างเดียว
อืม
อ่ามันต้องหา texture ที่มันพอดีเสียงให้ได้
อืม
นะครับ
อ๋อเราก็มาทำสีห้องนี้
อันนี้ทำสีครับ
อืม อันนี้เป็นพ่นอะไรนะครับ เป็นแลกเกอร์
อันนี้ก็คือแลกเกอร์ครับแลก
แลกเกอร์
แลกเกอร์เงา อ่า ก็แล้วแต่ว่าลูกค้าจะชอบกึ่งเงากึ่งด้านเงาอย่างเดียวด้านอย่างเดียวก็แล้วแต่ออเดอร์
ต้องสักกี่รอบเอ่ย
โอ้โห
กี่ครั้ง
จนกว่าจะขึ้นเป็นกระจก บางทีจบที่สี่บางทีจบที่ห้าก็แล้วแต่
อ๋อ อืม
ถ้าฝนตกก็พ่นไม่ได้ฝ้าขึ้นแล้วก็ช่างเขาก็จะดูว่ามีมีรอยเอ่อ
ต้องใสเป็นฟองอากาศ
เอ่อ เอ่อมีฟองอากาศไหมช่างเขาก็จะค่อยๆดูแล้วก็ค่อยๆเก็บเอา ก็หลังจากห้องนี้เสร็จปุ๊บก็จะมาสู่ในห้องนี้นะครับ ก็จะเป็นห้องอบเล็กๆนะครับห้องอบเล็กๆก็คืออันนี้ก็จะอบ ที่กระบวนการพ่นสีต่างๆนะครับ แต่นี่คือยังไม่เสร็จนะก็คือเอามาเอามาเอามาทิ้งไว้แล้วก็มาดูว่าสีตรงไหนย้อยสีตรงไหนมีปัญหาก็ค่อยมาขัดกันที
ก็ไปไปซ่อมใหม่ไปแก้ใหม่
ซ่อมใหม่ใช่จนกว่าจะสีนั้นจะจะนิ่งไงอย่างเช่นขิมตัวเนี้ย
อืมเขียนก็เหมือนกัน
นะ อันนี้ก็เป็นอีกแผนกหนึ่งเป็นแผนกผู้หญิงก็คือแผนกไม้ตีฆ้องไม้ตีระนาด ค่อย
ได้
ค่อยๆทำ ลองได้ได้อันนี้อันนี้อันนี้อาใช่
อ๋อนี่เป็นไม้ เป็นแกน
เป็นแกนที่เรากลึงขึ้นมา ก็แล้วแต่ลูกค้าแล้วแต่โรงเรียนจะชอบสีอะไรแล้วก็พันตามสีที่ลูกค้าต้องการ ก็เป็นอีกอีกงานหนึ่งที่เรา ตั้งใจทำ จริงๆแล้วไม่ได้ทำอะไรขายมั้งนะนี่ทำแถมส่วนใหญ่จะทำแถมกับ
เออเวลาคนซื้อของมันก็ต้องมีอุปกรณ์ไปด้วยทั้งหลาย
อ่าใช่ ใช่ครับ อันนี้ก็เดี๋ยวโยงมาเรื่องขิมอีกนิดนึงนะครับก็พอเมื่อช่างเมื่อเมื่อตอนแรกนะครับช่างเมื่อทำโขงเสร็จแล้วเนี่ยก็จะมาเอาไว้ใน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 ชั้นเชลฟ์ตรงนี้ก็จะมาแยกประเภทว่า ขิม เพื่อที่จะรอการขัด นะขิมไม้ขนุนนี่ขิมไม้ขนุนเหลืองอ้อยเลยนะครับก็คือไม้เหลือจากทำจะเข้ก็มาทำขิมต่อได้
อ่าอันนี้ก็เดือขอบเนี่ย อืม
ก็เป็นราคาประหยัดหน่อยสำหรับคนที่
อ่าเป็นอีก
อืม
มีงบ
ทางเลือกเป็นทางเลือกที่ดี
อ่ามีงบไม่มากนะ ถ้าคนที่เขามีงบมากหน่อยก็อ่ะ เนี่ยเป็นขิมไม้ประดู่ไม้ชิงชันอันนี้ขิมไม้ชิงชันเห็นไหมฮะ นี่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 เราก็เอาให้มาดู
นี่คือเขา
เรายังใช้เป็นเขา เรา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 ยังใช้เป็นเขาอยู่นะครับนี่ จะใช้แค่แก่นตัวนี้ ทุกอย่างเป็นการฉลุมือหมดนะครับ เนี่ย เรายังใช้
ก็คือจะมาเป็นส่วน ส่วนนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับส่วนนี้อันนี้อันนี้จะเป็นกระดูก เขาจะเป็นสีดำอ่า
อ๋อ
แล้วก็จะมีอีกรุ่นหนึ่งเป็นเขาควายเผือก นี่เขาควายเผือก
อ่ะเข้าไปเผือกอยู่นี่
อ่าเขาควายเผือก
อ๋อ
อ่าอันนี้ก็จะเป็นแบบ limited หน่อยอันนี้มีลูกค้าสั่งเป็นขิมไม้งิ้วดำ
อ๋อ
ก็เลยทำเป็นเอ่อเขาควายเผือกเพื่อ ความสร้างความแบบพิเศษให้เขา
อ๋อ
นะครับ
ไม่น่าขับรถเข้ามาควายไม่มีเขาเลย
<laughs> เสร็จโรงงานผมหมด เป็นฐานเป็นไม้กระพี้เขาควายเห็นไหมครับ หัวเป็นเอ่อหย่องเป็นเขาควาย
อืม
เรายังเป็นโรงงานเดียวที่ยังใช้วัสดุดิบตัวนี้อยู่
ถ้าถ้าสมัยก่อนนี้ที่เขาไม่มีสแตนเลสพวกนี้เลยเนี่ย แล้ว แล้วกับมีสแตนเลสแตกต่างกันไหมครับเรื่องเสียง
คือ คือไม่ได้แตกต่างกันมาก แต่ปัญหาถ้าเรามีสแตนเลสเนี่ย ความสึกของมันเนี่ย มันจะมันจะโอ้โหล้นเลย
เรียกว่า อ่า อยู่ทนนานกว่าลาลาตี
ใช่ใช่
แล้วก็ป้องกันเวลาถ้าเกิดตีผิดตีอะไรเนี่ย ตรงนี้จะลดความคมที่จะบาดสายขีดไม่ให้ขาดไปอ่าโอเค
ใช่ ใช่ถูกต้องเท่านั้นเองเท่านั้นเอง คือสรุปแล้วคือมีก็ได้ไม่มีก็ได้
ไม่มีก็ได้อืม
อันนี้ก็จะเป็นอีกแผนกหนึ่งก็คือแผนกซอนะครับ อันนี้ก็คือเมื่อเรากลึงซอเรียบร้อยแล้วเนี่ยอันนี้เป็น ช่วงสำคัญคือซอเนี่ยสวยไม่สวยเนี่ยเขาเรียกว่าการเขาเรียกว่าปรับโขน
อืม
อันเนี้ย สูตรบ้านใครบ้านมันละ
ว่าที่จะอ้วนไม่อ้วนผอมโค้งแค่ไหน
ใช่ ใช่
นะครับ
เนี่ยเนี่ยจะชอบสูตร จะผอมจะบางอันนี้แล้วแต่เทคนิค ของสูตรบ้านใครบ้านมัน
ความสวยงามอย่างเดียวไม่เกี่ยวกับเสียง
ไม่เกี่ยวเลย
อืม
เสียงอยู่ที่กระบอกเนี่ยเราจะมีโครงแบบอยู่เนี่ยเราจะมีโครงแบบอยู่
อ่า
แต่สุดเนี่ยฮะเนี่ยเนี่ย เราจะมีโครงคร่าวๆเอาไว้แต่ช่างต้องใช้ความชำนาญในการเพราะว่ามันมันมันเป็นมันมันเป็นสอบอย่างเงี้ยมันเป็นสอบนี่นี่นี่เห็นไหมอันนี้คือส่วนหน้าเห็นไหมฮะ
อืมเนี่ย
เนี่ยส่วนหน้าก็วัดเอาไว้
อ๋อฮะฮะ
เนี่ย เนี่ยส่วนหน้า ส่วนข้าง ก็คืออันนี้เป็นเป็นทรงของเรา อ่าแล้วช่างอ่ะเชิญเลยฮะ
แค่ไหน
ช่างเขาก็ เขาก็ค่อยๆแต่งค่อยๆแต่งไปก็คือมันเป็นงานศิลปะ เราผมไม่เคยเร่งช่างเลยจะเสร็จเมื่อไหร่ช่างมันแต่ขอให้ดี
อืม
พอพอได้ตรงนี้แล้วปุ๊บก็ค่อยมาแต่งเขาเรียกว่า แปดกีบก็คือบัว เนี่ยค่อยๆแต่งบัว ถ้าเราไปที่วัดก็จะเห็นไหมเสาเนี่ยเนี่ย
ใช่มีบัว
อ่าสวยไม่สวยก็อยู่ตรงนี้ด้วยอีกส่วนหนึ่ง นะแต่ช่างก็จะต้องเหลาตรงนี้ให้ให้ smooth ก่อนแล้วค่อยมาใส่
ทำบัวใช่ไหม
อ่าทำบัวทีหลัง
อ่านี่นี่เราเรายังไม่ได้ทำ
เอาก็เอามาใส่ใส่ทวน คือตรงเนี้ยก็จะเป็นพอเมื่อใส่ทวนเสร็จแล้วแล้วก็ หมอนซอไม่มี ไปเอ้ยมีหมอนซอไหมหมอนซออันนี้พอช่างเขาก็จะใส่ใส่ใส่หางมุ้งหางม้าเสร็จผมก็จะมีหน้าที่ในการทดสอบเสียงมีปัญหาไหมนู่นนี่นั่นถ้าไม่ดีก็ถลกหน้าขึ้นใหม่
อืมถลกหน้าคือ
อ้าว ถลกหน้าคือเนี่ยตัวนี้
แค่ตัวนี้นะครับ
เนี่ยตัวนี้นะครับวันนี้เพื่อเองว่าช่างที่ขึ้นหน้าไม่มาไม่สบายเราก็จะมีสูตรของเราอย่างเงี้ย ความดังขนาดไหนความตึงอ่าประมาณนั้นนะ
ดูความตึงความหนาบาง
อะไรเงี้ย อันนี้อันนี้กำลังกำลังรอทำสี
อันนี้เป็นเกรดนักเรียน
เกรดนักเรียนเกรดนักเรียน อ่ะอ่ะโอเคอ่ะเรานอกจากกล่องขิมแล้วก็จะมาทำกล่องซอผมดูกล่องกล่องซอ อ่าที่กล่องซอให้หน่อย
อ๋อสีสวยเชียว ตอนนี้มีอยู่กี่สีอะครับ
เออเราจะทำสีอัตลักษณ์ของเราก่อนเลยนะฮะเนี่ยเป็นสีน้ำตาล
อืม
แล้วก็สีดำสีดำนี่เป็นสีคลาสสิกมาก
ก็เสือก็ยืนพื้นนะฮะ
สียืนพื้นเลยเพราะว่าโรงเรียนส่วนใหญ่อยากได้สีดำเพราะว่ามันไม่สกปรก
อ่านี่เป็นกล่องซอ
แต่ อ่าแต่สีที่เราขายดีคือสีนี้ อันนี้ที่เห็นนี่ก็คือ เราทำสำหรับแถมนะครับ
อืม
อ่าใครที่ซื้อซอร้านเบญจรงค์ก็จะมีกล่องให้เพราะว่าเรามีความรู้สึกว่าอุ๊ยซอเราตั้งใจทำแต่ถ้าถ้าถ้าเก็บไม่ดีมันก็อันนี้
แล้วมีจำหน่ายแยกไหมครับ
มีครับ
สั่งได้ใช่ไหมอ่า
สั่งได้สั่งได้แต่ต้องเราบอกก่อนว่าเราไม่ทำกล่องซอตามรูปทรงของคนอื่น
อ่าไม่
เราจะมีมาตรฐานของเรา
ไม่รับออกแบบมาจากอ่า
ไม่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 เพราะว่า
เรามีแบบของเราเพื่อ
เรามีแบบของเราอ่านี่คืออันนี้ก็คือผลิตภัณฑ์อีกผลิตภัณฑ์หนึ่งที่เราทำ คือสำคัญการการการทำกล่องเนี่ยมันยากตรงดึงดึงไอ้ตรงโค้งเนี่ยครับ โรงงานส่วนใหญ่ก็เลยทำเป็นกล่อง
ตรงๆเหลี่ยมๆเลยไม่ต้องมีโค้งตรงนี้
กล่องตรงเลยเพราะว่ามันดึงง่าย ใช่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  ของเราเนี้ยดูดูการเข้ามุมดึงมุมของเราเนี้ยเห็นไหม รับรองทนนะทน อันนี้คือแถมนะแถมกับตัวขิมเลย นะครับเมื่อทำสีเสร็จเรียบร้อยแล้วจากห้องสีปุ๊บก็จะเป็นอ่านี่ก็จะเป็นห้องเขาเรียกว่า ห้อง พัก พักขิมก็คือหมายความว่าพอเมื่อทำสีเสร็จแล้วเนี่ยเรามาดูอาการของขิมอีกประมาณสักเดือนถึงสองเดือนว่ามีปัญหาไหมไหม
บิดไหมอะไรไหม
ใช่ใช่ถ้ามีปัญหาก็มีปัญหา ตอนนี้เลยอ่าเราก็จะได้ไปเข้าโรงงานต่อเป็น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 การแก้นะครับขิมไม้แอสอันนี้ขายดีมากขิมไม้แอสขิมไม้เมเปิลนะครับขิมไม้ชิงชานนะชิงชานก็หนึ่งสองสามสี่ห้าทำเป็นชั้นไปอันนี้ขิมไม้กระพี้เขาควายหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดนะครับขิมไม้ประดู่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดนะเราต้องทำสต็อกเอาไว้ขิมไม้รักหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเนี่ยเราก็จะทำเนี่ยไม้สักหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดอย่างเงี้ย
อ่า อืม อืม
ทำสต็อกเอาไว้ ถ้ามีเรามีออเดอร์ทีสิบตัวยี่สิบตัวแล้วก็ไม่มีปัญหาอันนี้ก็จะเป็นพอเมื่อ เอ่อพักแล้วดูแล้วไม่มีอาการอะไรก็มาใส่สายแล้วก็เทียบเสียงอ่ะเชิญเลยครับ
ตั้งหย่องนะครับ
ใช่
สายแล้วขนาดเท่ากันหมดไหมครับหรือว่ายังไงเอ่ยตรงนี้
เอ อเท่ากันหมดครับถ้าเกิดเจ็ดหย่องนะครับ
อันนี้เป็นสเตนเลสใช่ไหมครับอ๋อฮะ
เป็นสำเร็จ แล้วก็ถ้าเกิดเป็นเก้าหย่องก็จะ ช่วงบนเนี่ยจะจะสายเล็กกว่า
อ่า
ฮะ อันนี้ก็คืองานที่สำเร็จแล้ว
ทีนี้
อันนี้เป็นหย่องเป็นเขาควายครับ อ่าหย่องเป็นเขาควาย เนี่ยหย่องเป็นเขาควาย นะอันนี้ก็คือสุดพอเสร็จจากตรงนี้แล้วก็จะเป็นหน้าที่ผมในการทดสอบแล้วว่าเอ๊ะเสียงมีปัญหาไหม อันนี้ก็คือเราก็ตรวจสอบดูแล้วก็ผมก็จะมาตรวจดูเนื้องาน เอ๊ะมีปัญหาอะไรไหมหย่องเยิงมีเบี้ยวมีเอ็นมีโอนไหม ไม้มีรอยร้าวอะไรไหมอ่านะครับ เนี่ยงานสีมีปัญหาตรงไหนไหม นี่นะครับ
เอ๊ะนี่เราติดหย่องพวกนี้ไปด้วยเหรอครับ
อันนี้หย่องเสริมมา
อันนี้หย่องเสริมครับเป็นคือเสียงคือเสียงแขก
ฮะ แล้ว แล้วเราจะให้เป็นอย่างนี้ด้วยหรือเปล่าหรือยังไงเอ่ย
อันนี้
หรือแล้วแต่คนสั่งอ่า
อันนี้แล้วแต่ลูกแล้วแต่คนสั่งถ้าลูกค้าสั่งเสริมมันก็จะเสริมให้
ก็ใส่ไปอย่างนี้เลยฮะฮะฮะ
ใช่ครับ จะเข้ก็มาพักนี่เหมือนกัน ก็จะเข้พอเมื่อทำสีเสร็จก็รอใส่ อะไรลูกบงลูกบิดเท้าเท้า นะครับ แล้วก็ค่อยมาตั้งเสียงนะครับ
เอ๊ะเรือนนี้ยังสร้างไม่เสร็จใช่ไหมครับ
อ๋อ เรือนนี้ยัง <laughs> ยังคาดว่าจะพยายามให้เสร็จภายในปลายเดือนตุลา
อ่า
อ่านะครับ
เพราะเรามี แผนว่าจะจัดงานอะไรที่นี่ฮะ
ใช่ครับ งานมหกรรมดนตรีเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนิธิถา ธิราชเจ้า
วันที่
วันที่ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดในงานแล้วก็แล้วก็ยี่สิบแปดเอ่อในวันงานนะครับก็จะมีการอบรมสัมมนา
ครับ
นะครับการอบรมครูดนตรีที่มาร่วมอบรมมีการอบรมอังกะลุงอบรมการตีกลองสะบัดชัย หลายหัวข้อนะครับ
อ่า
แล้วก็กลางคืนเราก็จะมีการ ช่วงเย็นช่วงค่ำก็จะมีการแสดงมหกรรมดนตรีไทย
อ๋ออยู่ในบริเวณนี้ทั้งหมด
อยู่ในบริเวณนี้ทั้งหมด
อ่าซึ่งก็คงต้องเป็นงานอีกเยอะเลยในการปรับปรุง
ใช่ ใช่ครับ
จะมาร่วมงานได้ไงอะครับ
ก็จริงๆแล้วก็เข้าไปเอ่อเสิร์ชนะครับงานมหกรรมดนตรีเฉลิมพระเกียรตินะครับจังหวัดลำพูน
อ่า
นะครับ
ก็จะมีเหมือน คิว อาร์ Code
ใช่ครับ
ให้สมัครว่าจะร่วมกิจกรรมอะไร
อ่าจะมาจะมาอบรมหรือจะมาแสดงดนตรีหรือจะมาฟังดนตรี
อ่า
นะครับแล้วก็อีกวันหนึ่งคือวันสุดท้ายในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด ธันวา
ธันวา
เราก็จะมีพิธี จัดงานพิธีไหว้ครูดนตรีไทย
ครับ
ครั้งแรกของจังหวัดลำพูน
โอ้เหรอฮะ
ใช่ครับ
โอ้ขนลุกเลยก็จะเกิดขึ้นบริเวณนี้
ทีนี้ทีนี้อันนี้เราก็กำลังทำอันนี้ก็คือหอสำหรับ
เรือนี้ครับ
การจัดพิธี
อ่า
นะครับ
ครับ พอถึงวันงานหน้าตาจะไม่เป็นแบบนี้แล้ว
อ่าใช่เพราะว่าจะต้อง
ตรงนี้ก็จะเป็น
เป็น
จะเป็นข้างบนและบนเรือนแล้ว
ใช่ใช่ข้างบนเดี๋ยวขึ้นมาดูข้างบนก็จะจะเห็นภาพชัดเจน ตรงนี้จะไม่มีบันไดจะย้ายเพราะว่าทุกอย่างจะเชื่อมกันหมดนะครับ นะฮะ ตรงนี้จะเป็นประลัมพิธี ประลัมพิธีจะอยู่ตรงนี้นะครับทางขึ้นจะอยู่ตรงโน้นนะครับเป็นหอนกแล้วก็จะมีเรือนครัวอยู่ตรงนี้นะครับ
อืม
สามารถบรรจุผู้เข้าครอบข้างบนเนี่ยได้อยู่ประมาณสักร้อยห้าสิบคน
อืม
แล้วก็ข้างล่างได้อีกร้อยห้าสิบคนก็สามร้อยคน
อืม เรากล่าวว่าประมาณสามร้อยนะ
สบายๆ ประมาณสามร้อยครับ
นะครับ เราเรียกเป็นเรือนหมู่
เรือนหมู่
เรือนเรือนหมู่นะครับ
ครับ
ก็จะมีนี่เรือนต่างๆที่ทำหน้าที่ต่างๆ
ก็อันนี้อันนี้ก็คือ อันนี้อ่าใช่อย่างเช่นเรือนนี้คือเขาเรียกว่าตามศัพท์เรียกว่าเรือนประธาน เรือนประธานเนี่ยก็จะเป็นเรือนที่พวกเอ่อเจ้าของเรือนอยู่
ครับ
ถ้าเจ้าของเรือนมีพ่อแม่ก็ใช่พ่อแม่อยู่เรือนนี้
ครับ
นะครับแล้วก็เรือนทางด้านซ้ายเรียกว่าเรือนขวาง
อืม ครับ
นะฮะเรือนขวางแล้วก็เรือนทางด้านขวามือก็จะเป็นหอนั่ง
อันนี้
สำหรับนั่งคุยนั่งเจรจาก็คือห้องรับแขกนะครับ
ครับ
ก็เขาเรียกหอนั่งตรงนี้ส่วนเรือนตรงตรงตรงข้ามเนี่ยนะครับกำลังที่กำลังจะทำเขาเรียกว่า หอ สำหรับประลัมพิธี
ก็จะเป็น เอ่อ เปิดโล่ง
ใช่ครับเปิดโล่ง
อ่าฮะ
เพื่อว่า คณะพิพาท เครื่องเส้นผู้อ่านองค์การก็จะอยู่ในซุ้มนั้น
แล้วส่วนการแสดงเราจะอยู่บริเวณข้างหลังนี้ใช่ไหมครับ
ข้างหลังข้างหลังเรือนฮะ ถ้าถ้า
ที่เรามองจากข้างบนลงไป
อ่าอ่า เราเรายังมีเนื้อที่เหลืออีกประมาณ หกเจ็ด ไร่ที่สำหรับให้บรรจุคนในการนั่งชม
ครับ
อ่าเราจะทำเวทียาวประมาณยี่สิบห้าเมตร
นี่นะครับ บริเวณ ลานหญ้าข้างล่างนี้นะฮะ
ใช่ฮะวันนี้ก็จะทำให้เตียงแล้วก็ทำเวทีขึ้นมา
ครับ
ข้างหลังจะอิงไปด้วยเรือนไทยนะครับ
อ่า ครับ แล้วผู้ชมก็ดูกันตรงนี้บริเวณนี้
อ่าใช่ครับก็จะนั่งอัธยาศัยใครมีเสื่อปูปูเสื่อใครใครนอนก็นอนใครใครนั่งก็นั่งแล้วก็ในงานก็จะมีจุดกางเต็นท์ เพราะว่าธันวาก็หนาวแล้วก็สามารถที่จะมาทำแคมปิ้งมากางเต็นท์มากินหมูกระทะมากินข้าวซอย
ครับ
คือใครใครเล่นก็เล่นอ่ะใครใครดูก็ดู
อ่า อ๋อเรา เราก็จัดมีอาหารรับรองด้วยส่วนหนึ่ง
เออเราเราเปิดโรงทาน
อาจารย์สุวิทย์ช่วยเชิญชวนกันอีกทีครับว่าปลายปีนี้เราจะมีงานอะไร
คืองานงานปลายปีก็คืองานมหกรรมดนตรีไทยภาคเหนือนะครับเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้าครบเจ็ดสิบพรรษา เราก็จะมีกิจกรรมนะครับการอบรมแล้วก็การแสดงมหกรรมดนตรีโดยเยาวชนแล้วก็ ผู้ที่รักดนตรีทั้งอาจารย์นิสิตนักศึกษา นะครับ ในวันที่ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด และวันที่ ยี่สิบแปด เป็นพิธีจัดงานไหว้ครู
ครับที่เรือนเบญจรงค์ที่นี่
ที่เรือนเบญจรงค์ที่นี่นะครับ
ครับอาจารย์สุวิทย์อยู่ใช่ไหมครับ
โอ้อยู่ครับ ผมยังอยู่
<laughs>
ต้อนรับทุกท่านที่เป็นนักดนตรีไทย หรือเป็นผู้ฟังที่ดี ก็เราก็จะมี ในภายในงานก็ทุกอย่างจะฟรีหมดนะครับ ก็จะมีกิจกรรมเยอะแยะมากมาย ก็จะมีอาหาร หรือท่านอยากจะกิน เราก็จะเปิด เขาเรียกว่ากาดมั่ว กาดก็คือตลาดสำหรับใครก็มาขายของอยากกินอะไรที่เป็นเกี่ยวกับอาหารเหนือก็สามารถที่จะมาซื้อ
อ๋อ
ในกาดมั่วได้
ได้ครับถ้างั้นเรามาพบกันที่นี่
ครับ
ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด
ยี่สิบแปด
ธันวาคมนี้ครับ
ขึ้นมาครับขอบพระคุณครับพี่เอครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับครับ